ตีมา
ตียกเหรอ
หายกแล้ว
จึกเอ้ยฮะ
หายก
หายกว่ะ จึกเอ้ย แข็งวะอ๋อดู ระเยี่ยมละ
ขึ้นคว้าขึ้นคว้าได้
จึกเอ้ย
ขึ้นคว้าขึ้นคว้าหิวคว้าอย่างไร หิวคว้าตีหิวคว้าระเบียนตี ตี หิวคว้าระเบียนตี ก้อนแน่นๆก้อนแน่นๆแต่ว่าเขาเกี่ยวขา เอ้ยบิดเหลี่ยมด้วยปะเนี่ยมือ ดึงบิดเหลี่ยมด้วยปะดึงในบิดเหลี่ยมเลย ตีโอ้ย
ใส่ก้อนอะไรก็ดึงใส่แบบนี้
ก้อซ้ายก็ดึงซ้ายตัว
ดึงไว้นี่ดึงไปคุณอ่ะ
คิมล็อกได้เลยนะล็อกคือกันนั่นน่ะ
สายล็อกคือกันแขนระวังแขน ระวังแขน แขนหลุดดิ
จับทางนี้ได้อย่าดึงทางนี้ตัว ใจว่า จับซ้ายดึงซ้าย จับขวาดึงขวา อย่างจับใส่ เฮ้ย จับใส่ไม่ดึงสี่มี เป็นซุกโอ้ยดึง
สุกหลัง
ไอ้เอ้ย
จำบ่ล่ะ จำเอาตัว เบาเบาเอวเบา ขวาง เอาเด้อส่งผมต่อท้องเราตีคือต่อท้องตัว เดิน เห็นบ่ต่อท้องมันหิวข้าวมาขึ้นเนี่ย
อ๋อ มึงแหมมวยเดี๋ยวพันแหมเขาลุ่มตัว วางแขนมา ไอ้
ยืดตัวขึ้นยืดขาขึ้นเยียงขาขึ้น
สอดไล่ไว้
อย่าย่อลงอย่าย่ออย่าย่อขา
ไล่แขนได้ไล่ไว้ได้เปรียบอ่ะอย่าไปกอดอย่ากอดไล่ไว้ ไล่ตี
ขายืนมัน เยียงขึ้น
ตี
เยียงขึ้น
ใหญ่ก็สอด ตีใหญ่ก็สอด
ขืนมานำ ขืนมานำขืนมันขืนมันคือสีสอดมันนี่ เวลาเขาสิสอดปุ๊บเวลาเขาสิสอดกันหนีไป
ใหญ่ก็สอด
เดิมพัน ไฟนี่ฟ้าเหรียญผู้เดียวเลย2,000เลย
เอาเลย ตีสองยกคืออยู่
สองยก
ตีสองยกสิเหรียญเอาดอน
เรียน5,000เลยติ สองยกนี่ อ๋อมันมีอย่างเรียน2,000ก็ออกตัว เป็นตัว หาหนึ่งก็ออกตัว จาก1,000ตัวฟ้า
ผมเล่นบ่เป็นออกตัวบ่เป็น
เนาะ
เล่นมวยบ่เป็นเลย กูใจเต้นท่าเสมอ อ๋อรู้มึงตัว
ดูไปหรอ
มวยเดือดพันเนาะ
ตีโอ้ย
ไอ้ไปตีเปิดตัวเสือ
ตีโอ้ย
มึงเดือดพัน
เฮ้ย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 แข็งโอ้ย
ว่าจะเด่น ว่าจะเจ้าของจักหาพันเลย
ตีโอ้ย ครับ
26นี่แหละ
ตีโอ้ย
แบ่งกันเรียนไร แบ่งกันเรียนเอา26
ตีโอ้
สองยกแรกนี่ ล่องมาเลย คันคันเมื่อยกสองผมว่าเล่นนี่
ตีโอ้
ตีสูงเต้ตีสูง ไอ้แขนไว้ตั้งแขนไว้พยายามอย่าให้เขาสอด
ปล่อย
อย่าปล่อยกอไว้
ตีโอ้ย ตีโอ้ย
ไล่ไปจะปล่อย
เฮ็ดจังไดพยายามคันเขาขึ้นคอได้ปั๊บเขาก้าวขึ้นคอขึ้นคอไปเต้ พยายามขึ้นคอขึ้นคอปุ๊บก็เฮ็ดจังไดให้เขาขึ้นคอได้
แข็งเอาลงบอกมันไปท่าน บอกมันลงบอกท่านนี้
ออกเสียงดิออกเสียงดิ เอา
ตีโอ้ย
ออกแรงหน่อยที่โอ้ยเก่าเว้ยเหลี่ยมอะ ตัวท้องอะ
จอมชักดาบ
จองสะดาบมื้อนี้ เกือบได้ซักดาบเขา คู่สุดท้ายต่อ15-1แมงสู้เสมอ เกือบได้ซักดาบเขาต่อ15-1มาแมงเอ้ยเอาบักน้ำเงินต่อ15-1มา จาก15-1เรียนราคาเสมอได้เบอร์กันเนาะโคตรแมวเนี่ย
บ่ลงดอกบอกมัน บอกมันไปเว้นบ่ลงดอกบ้างสิ
บอกบ่ได้เดี๋ยวก็สิย่องเอา
เดี๋ยวสิจ้อง
มาสิจ้องคอเอา
ตกออกนะ
เห็นบ่ลามว่า
มันเป็นยังตกเป็นเลย
มันไปเหยียบของเขาเจ้าบ่บัดนี้ เขาเจ้าว่า เขาเจ้าก็อันไปเหยียบกันซั่น
เฮ้ยครับตบอย่างเดียว
เห็นพ่อไปบัดนี้ เห็นพ่อบ่บัดนี้
ดึง ขีบมันจะมีสองวิน้ำหมดเจ็บ ตีขีบโดนขีบวิ
ไหนกว่า
ขีบนะ ขีบมันอีก2 วิ
เขาเลยฟ้า สูบเลย
โอ้แข็งเหรอวะ โอ้ กดมาลงแล้วมันนี่ โอ้ ยสองความสองแข็งแล้ว
ฮะ เอามันมาหาเอาเนี่ยมาเอาเงินเนี่ย ฮะ
อย่างนี้ เยี่ยมไอ้
อิหยัง อ๋อ หุงข้าวเจ้านั่นนะ เนี่ยซื้อเนื้อกินไปกินกับข้าวเจ้านะ
ไอ้
เขากับข้าวถุงอ่ะนะ ฮะ เอาข้าวเหนียวกันเจ้าแม่ก็มีอยู่นี่ ข้าวเจ้ามันก็ย่อยง่ายดิ
อย่างเดียวไอ้ แขนเราเห็นกันถังเรา ไอ้ดึงเลย ไอ้ แบบนี้ ไอ้
แข็งแรงดิแข็งแรงดิ
ไอ้
สู้เยงสู้เยงขาสู้
ไอ้
สอดเข้าไปแขนอย่าหัวอย่าหัวยืดตัวขึ้น อย่าหัวตัวยืดตัวขึ้น
ไอ้
เยงตัวขึ้นเออเยงขึ้นขาเยงขึ้น เยงขาขึ้นยืดตัวขึ้นอย่าหัวตัว
ทีเอ้ ไอ้
วันนี้ได้ทรงผมใหม่ครับแข็งแรงมากครับ มณีแดง
ไอ้ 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 ไอ้ไล่ตีนไว้ไอ้
เปลี่ยนทรงผมใหม่แล้วครับมณีแดง
ไอ้ ไอ้
นี่เจอลุมครับ2กันเลยครับ 2-1 ครับวันนี้
ไอ้ ไอ้
โอ้โห ล้มไป
ไอ้ โอ้ปันลงอ่ะ ไอ้
เยงขึ้นดีดขึ้น
ไอ้
มันดมวางดีนะ ให้มันดมวางดีนะ
ไอ้
มีพลังไง
ยังวะ ไอ้ ไอ้
ย่ำขึ้นได้ก็ย่ำขึ้นข้อได้เขียนไหนจะไปห้อ เออมาละ ฝืนไป ฝืนสู้สอดเข้าไปที่แขนจะไปกดเขาไว้ข้างนอก สอดเข้าไปเออสอดเข้าไปแขนสอดเข้าไป เอาไปเออล็อกแล้วยังไงล็อกแล้วยังไงขายืนกว้างที่อย่าเอาขาไปฟันเขา ขาอย่าไปฟันเขา สู้ เอาละ
เป็นลม
ปากไงให้มาแปลง โอ้ ไอ้
สู้ดิสู้ดิ
เฮ้ยถอดหัววะ
ไอ้
เฮ้ยถอดหัวแล้ว
ไอ้ ไอ้
เอาเป็นหยังเตี้ย
ไอ้ตามเอาเบิร์ดละ ไอ้
ยืนขึ้นแม่เป็นหยัง
ไอ้
ไปลุ่มน้องแม่
เตะไปของแป๊ะ
พ่วนแล้วไอ้เตี้ยพร้อมไปว่าซั่นว่าข่อยสิล่มบ่
ปั๊มกับปั๊ม
ไอ้ ไอ้
ตี
ไอ้
ตี
ไอ้
ตี
ใส่เหลี่ยมดิทำกันดึงจับเอามือไปจับข้อดึงปั๊บเลยนะ
ดึง
จับดึงเลยข้อนี่
ดึง
เออ
เจ็บไป
เออบิดไปดิบิดออกจากหลังเชือกเออขาก้าวก้าวเออ
ตัดขึ้น
เออขาค้ำขาค้ำซ้ายนะค้ำขึ้นขาซ้ายค้ำขึ้น เออก้าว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 เออเห็นบ่มันบ่ล้มหรอ
ขาดันออกนะ
ขาค้ำแมวขาซ้ายค้ำปั๊บหลุดตัวนี่แล้วเขาจะไปเอา เออ
ตัดขึ้น
โอ้ยอยู่ซื่อๆสิไปค้ำเขาจังได เขาอยู่ซื่อๆสิไปค้ำเขาจังได
ก็นั่นเห็นอย่างนี้เลยครับ
พิงด้วยทิ้งยังไง ก้าวก้าวก้าวซ้ายบ่ได้ก็ก้าวขวา ก้าวซ้ายขาซ้ายเออก้าวซ้ายขัด โอ้ตายตาย เขาหิวข้อแล้ว เขาหิวข้อได้จังไหน
จกตาไปแล้ว
โอเคโอเค
กัดหูแล้วสัน
ตี
นี่ดวลรวมครับมณีแดงครับสองคนครับ
ต้องถีไว้นะเขาตี
วันนี้ครับปั๊มวันสุดท้ายแล้วครับ พรุ่งนี้ก็ซ้อมเบาแล้วครับเตะเป้าอย่างเดียวแล้วพรุ่งนี้ ผมบอมไป
เอาแขน นี่จัดเลย
กระตุกไปดิเอามือตัวไปดันไปเล่นน่ะนะ มือดันไปเล่นบ่แม่นยู่ไปเล่นยู่บางหัวไรยู่ไปทั้งบน ยู่หัวไรไปแหม่ เอายู่กันขีดตะแลเขาแหม่
ตี ตี
เออยู่ไปเลยดึงไปเลยยู่ดึงมือหนึ่งดึงมือหนึ่งยู่
ตี
เห็นบ่ มันแข็งเบิดมันดึงบ่ไป
ตี
มันแข็งมันเลยดึงบ่ไปบิดดิเออบิดออกมา บิดตัวมาเออบิดออกมาเด้งเด้ตีนั่นละ บิดออกมาตีเออบิดออกมาตีเอออย่ามั่วอย่ามั่วป้อนหนักป้อนเบาเปลี่ยน กดแขนลงกดแขนเขาลงควบแขนเขาลงยังไง ควบแขนเขาลงเออควบแขนเขาลงตีเออ ตี ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
ไอ้
ช่อง YouTube ของค่ายมวยศิษย์ซุปเปอร์นาย
ไอ้ ไอ้